ก็ขอสวัสดีในตอนเช้าๆของวันที่ 23 ตุลาคมนะครับผมหลังจากที่ ผมได้พรุนกิ่งเรมโบไปแล้ว แล้วก็ได้ล้างกิ่งตาจนครบ หมดแล้วนะครับ4รอบเช้าเย็นเช้าเย็น2วัน วันนี้ก็จะได้มีการพ่นดอแม็กนะครับ พ่นดอแม็กอัตราที่ผมจะใช้อยู่ก็คือ200 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ในสวนของผมนี่เนื่องจากว่าผมได้ทดสอบการพ่นมาตั้งแต่พ่นยาพ่นอะไรมาเนี่ย ก็จะได้ใช้อยู่ประมาณ40 ลิตร ทีนี้ผมจะต้องผสมดอแม็ก ประมาณ40 ลิตรแต่ถ้า40 ลิตรมันก็จะเยอะเกินไปมันมีเหลือแน่นอน ผมจะเอาสัก350 ซีซีกับดอแม็กใช้กับน้ำ35 ลิตรนะครับ35 ลิตรถังใบนี้เป็นถังที่ใช้วัดนะครับเป็นถังสีนะ ความจุของเขาก็คือ10 ลิตรนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องใช้ถังใบนี้3ใบ ตัก3ครั้งนะครับดอแม็กนี่ใช้350 ซีซีดอแม็กนี่จริงๆเนี่ยซื้อมายังไม่ได้เปิดนั่นแหละยังอยู่ในห่ออยู่ ชื่อเขาชื่อสามัญนะครับก็คือไฮโดรเจนไซยานาไมด์นะครับ แต่เป็นยี่ห้อดอแม็ก แต่เขาเรียกกันในกลุ่มของเราก็คือดอแม็กนี่แหละครับ ขวดนี้ก็หลายตังค์อยู่ลิตรหนึ่ง นะครับผม ก็จะ ทยอยแบ่งไปใช้ หลังจากใช้เสร็จเปิดขวดเสร็จต้องเข้าตู้เย็นนะครับเข้าตู้เย็นเป็นช่องผักธรรมดานี่แหละ แต่ให้อุณหภูมิเป็นตัวช่วยรักษาก็จะอยู่ได้ไม่เกิน3เดือน ก็จะเสื่อมคุณภาพไปนะครับเพราะว่าของผมนอกจากเรมโบแล้วก็ยังจะมีS48 อีกชุดหนึ่งแล้วก็พวก โกรบิ ที่อยู่ซุ้มหน้าบ้านอีก1ชุดแล้วก็จะมีพวก เขาเรียกว่าเป็นทดลองปลูกอีกต้นหนึ่งก็คือ โดบอฟสกี้พิงค์นะครับสายพันธุ์จากยูเครนสุกสีชมพู นะก็จะได้ใช้อยู่ประมาณนี้ S18 ก็20 ต้นเหมือนกัน แต่กิ่งจะไม่เยอะ กิ่งไม่เยอะเท่ากับ เรมโบ ก็จะคงจะมีเหลือบ้าง แล้วหลังจากผมใช้เสร็จถ้าท่านสมาชิกท่านใดสนใจอยากจะ แบ่งปันไปใช้ผมก็จะแบ่งให้ในบางส่วนอยู่นะครับผม ทีนี้การตวง ผมเอาขวดน้ำนี่นะครับ ขวดน้ำดื่มขวดเนี้ย เนี่ยความจุของเขามัน 350 ซีซีพอดี ผมจะใช้ตวงจนเต็มขวดนี้ แต่เนื่องจากว่าปากขวดเขาเล็กๆนะครับเล็กๆมันจะ เทจาก ขวดเนี้ยมาใส่ขวดเนี้ย มันจะทำให้หกเลอะเทอะ ผมก็จะใช้ขวดตัดนะครับ ตัดปากนี่นะครับ ขวดใสเนี่ยตัดปาก เพราะว่าขวดพวกนี้มันห่อปากได้เวลาเทเนี่ยเห็นไหมมันห่อปากได้ นะครับ ก็จะเอาวิธีนี้ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตวงสารก่อนนะครับผม อ๋อและอีก5ลิตร5ลิตรตัว5ลิตรเนี่ย มันต้องใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ ตัว5ลิตรเนี่ยผมเคยใช้ตัวนี้เป็นมาตรฐานเป็นขวดน้ำดื่มนี่แหละ แต่บรรจุ5ลิตร วิธีคำนวณก็คือดูจากว่าน้ำเนี่ย เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็คือว่ามันจะมีความ อะไรนะ ปริมาตร เท่ากับ ความหนาแน่น เท่ากับน้ำหนัก นะครับ ก็มีน้ำอยู่ตัวเดียวนี่แหละสสารบนโลกนี้ที่มวลเท่ากับปริมาตรและเท่ากับความหนาแน่นก็คือเขายกให้เป็น1นะครับ ถ้าเราเอาขึ้นตาชั่งดูน้ำ5ลิตรเนี่ยมันจะหนัก5กิโล นะครับผมเคยทดลองดูแล้วล่ะนี่คือตาชั่งนี่ตาชั่ง ทดลองดูแล้วก็โอเค ตามนั้นครับ5ลิตรคือ5กิโล1ซีซีก็คือ1กรัม นะครับ1ซีซีหรือ1มิลลิลิตรหรือ1 ml หน่วยวัดหน่วยตัวเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวจะขออนุญาต ผสม ตวงดอแม็กออกไปก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาในสวนแล้วก็ได้ผสมสารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ใช้ปั๊มในการวน สารดอแม็กกับน้ำที่ผมตวงไว้แล้วอยู่ในเนี้ย35 ลิตรนะครับ35 ลิตร35 ลิตรมาจากถังสีขาวๆใบนั้น บวกกับ ถังน้ำดื่มตัวนี้ที่เราตวงมาทั้งหมด35 ลิตรนะครับผม ตอนนี้ปั๊มก็กำลังวนสารอยู่ นะครับผมไล่สารเข้าสาย เพราะว่าของผมเป็นแบบลากสาย สายยาวๆยาว20 เมตรนะครับผม คงจะต้องพ่นสาดนะครับเนี่ย พ่นสาดไป เนื่องจากว่าตอนนี้มันเวลาก็เช้าตรู่อยู่ เพราะว่าวันนี้วันที่ 23 ตุลาเป็นวันปิยะ ผมจะต้องไปร่วมงานรัฐพิธีที่ทางอำเภอเขาจัดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องออกมาแต่เช้าหน่อย การผสมดอแบกนี่ไม่เกี่ยวข้องกับสารแทรกซึมเร็วนะครับ ไม่ต้องใส่นะครับผม ใส่เฉพาะดอแม็กล้วนๆนะครับ อัตราส่วน 10 ซีซีน้ำ1ลิตร ถ้า 35 ลิตรก็ 350 ซีซี นี่คืออัตราส่วนที่สวนผมใช้อยู่ แต่ถ้าสวนไหนอยากจะใช้เข้มข้นกว่านี้หน่อยก็ได้ บางสวนเขาก็ใช้ 250 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร ประมาณนี้แหละครับ คือ เนี่ยเราก็ไปเทียบสัดส่วนเอานะครับ ว่าสวนของท่านเหมาะกับอัตราไหน เนี่ยเรียบร้อยนะพ่นไว้แล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะถือโอกาสทำงานก่อน ผมไม่ถ่ายทำนะครับ เพราะว่ามันมืด มันมืด เอาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ให้ท่านสมาชิก ได้รับชมได้รับทราบข้อมูลกันนะครับผมสวัสดีครับ ก็ถือว่าพ่นไปเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการพ่นดอแม็กในเช้าวันที่ 23 ตุลาคมนะครับผม หลังจากพ่นแล้วเนี่ยมีสาร นะครับสารดอแม็กที่เหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่ประมาณ 8 ลิตร 8 ลิตรนี่ ท่านอย่าเอาไปพ่นซ้ำนะครับ อย่าเสียดายสารนะครับ ตรงนี้สมาชิกหลายท่านเนี่ยเกิดอาการเสียดายสาร ก็เลยเอาไปพ่นซ้ำในจุดที่ เคยพ่นไปแล้วอ่ะเอาเป็นว่าพ่นซ้ำกันแล้วกัน ไอ้กรณีเช่นนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าการเกิดการ overdose ของสารที่ใช้งานนะครับผม อย่าไปเสียดายนะครับขอให้เอาไปกำจัดหาที่ที่ปลอดภัย เทเขาทิ้งไปซะนะครับนะอย่าเอาไปเก็บไว้เลย เนี่ยการพ่นเนี่ยมันก็จะต้องใช้ ฝีมือสวนใครก็สวนใครละครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนงานป้ายดอแม็กเนี่ยคุณสมบัติของเขานะครับ ก็คือทำให้การแตกตานะครับเป็นไปด้วยความสม่ำเสมอ นะครับไม่ได้เกี่ยวกับดอกนะครับอย่าไปคิดว่าดอแม็กเนี่ยจะเป็นตัวดึงดอกไม่ใช่ มันเป็นตัวกระตุ้นให้ ตุ่มตาที่จะแตกออกมาเนี่ย พร้อมเพรียงกัน นะครับเท่านั้นเอง วัตถุประสงค์เนี่ย ก็เพื่อให้เขาสะดวกต่อการบริหารจัดการช่อดอกในระยะ ข้างหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำการยืดช่อการทำสลายเมล็ด ถ้าหากว่าแตกตาออกมาไม่พร้อมกันเนี่ยทยอยออกมาทีละรุ่นเป็นรุ่น2รุ่น3รุ่น4รุ่น5รุ่นอย่างเงี้ย เราจะบริหารจัดการได้ยุ่งยากมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาจึงต้องใช้ดอแม็กเนี่ยมาเป็นตัวช่วย ในการ ทำอย่างไรก็ได้ให้กิ่งเขาแตกออกมาเสมอกันนะครับผมพร้อมเพรียงกัน เท่านั้นเองวัตถุประสงค์นะครับผม ก็ถ้าหากว่ามีอะไรตกค้างหากท่านสมาชิกท่านใดยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้สารดอแม็กก็ ทักมาสอบถามก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเช้านี้ก็ขอจบ การรายงานเพียงเท่านี้ก่อน จะได้เข้าร่วมงานรัฐพิธีต่อไปสวัสดีครับผม